สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok NewForce กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะเราจะมาสุ่มเนาะปลาบินอิสระระดับตำนานกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตนิดนึงนะสำหรับเมื่อวานนะครับที่มีศึกชิงชัยภูผาละวารีนะครับแน่นอนนะเราได้ที่หนึ่งอย่างเช่นเคยนะครับนี่นะแล้วก็ในส่วนของตะลุยบอร์ดเที่ยวชะตานะเราก็ได้ในส่วนของตรงนี้มาครับหินหลอมชั้นยอดนะครับแล้วก็หินหลอมล้ำค่านะครับแล้วก็ในส่วนหินหลอมเทพพรชะตานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราอาจจะมาสุ่มกันเนาะว่าไอเนี่ยสีเขียวกับสีแดงเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันใช้ยังไงแบบไหนกันนะโอเคผมรับด่วนมาเลยแล้วกันนะครับก็จะได้ไอเทมพวกนี้มานะครับสำหรับวันนี้เนาะแต่นะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มมันก่อนเลยนะครับโดยการที่เราจะมาซื้อแพ็คเอ่อให้ได้เท่าไหร่ครับ เอ่อหกพันสี่ร้อยแปดสิบนะเต็ม limit เลยนะครับสำหรับในส่วนของการเปิดปลานี่ได้แปดอันนะ อ่าสุ่มมาสุ่มมานะครับ อ่าสุ่มมานะอยากได้ปลานะ แล้วเราจะดูกันนะครับว่าค่าพลังเนี่ยนะจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะฮะเออเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ชัดๆนะชัดๆนะ อันนี้เรามาซื้อแพ็คกันก่อนเนาะ ครบยัง <laughs> ผมกลัวเลยนะเอ่อครบหรือยังเนี่ยนะฮะ โอเคยังนะครับอีกประมาณ สามพัน เนาะ เออ สามพัน นะฮะ สามพันสามร้อยสี่สิบ เนาะ สามพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ อ๋อเราต้องเอ่อซื้อแพ็คด้วยเนาะเออเกือบลืมนะฮะ <laughs> เกือบลืมซื้อแพ็คนะนี่พอได้แพ็คมานะซื้อเสร็จนี่นะครับเราก็จะได้ปลาแบบตำนานมาเห็นไหม อ่าท้าทายก่อนนะ อ่าซื้อแพ็คมาแล้วเห็นป่ะเราได้ปลาระดับตำนานมาหนึ่งตัวแล้วนะน่ารักมากๆเลยนะปลาบินอิสระนะครับระดับตำนานนะครับตรงนี้เนาะก็ตอนนี้เราเหลืออีกเท่าไหร่นะเออเกือบลืมนะเกือบไปเติมแพ็คจนแบบไม่ได้ซื้อแพ็คอ่าป้ายป้ายตรงนี้มานะก็เหลืออีก สองพัน เนาะอ่าอีก สองพัน เท่านั้นนะ สองพัน นะครับก็เติมนะฮะเติม โอเคแพ็คแพ็คมังกรแท้นะ เติมมา สามสิบแปดนะครับ เอ่อเดี๋ยว ตอนนี้ขาดอีก เอาครบแล้วเหรอโอเคครบแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็รับในส่วนก้าวย่างมั่งคั่งมาด้วยนะ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตกปลากันนะฮะ โอเค ก็ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะ ตอนนี้มีอยู่ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็จะมาตกปลากันนะ เอ่อ ผมตกเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เนี่ยจะการันตีหรือเปล่ามาดูกันนะ โอ้โห สามสิบอะ เออนะ ได้ปลาสีได้ได้ได้เห็นมุกสีทองสีแดงมาด้วยนะ การันตีนะฮะ โอ้โห ตัวแรกการันตีเลยนะครับ อืม คือแบบนะ การันตีอีกแล้วนะเนี่ยนะครับ โอ้โห สองอันแล้วนะ การันตีเนี่ยนะ เออ นะฮะ โอเค ไม่การันตีครับ อันนี้เยี่ยมยอดมากนะ เออ ขอแบบไม่การันตีบ่อยๆแบบนี้นะ จะดีมากๆนะครับ เออ ป้ายนักรบนะฮะ โอเค อ่า สุ่มมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเขาเลยนะ อัพในส่วนของปลาในตำนานดีกว่านะ เปิดใช้นะครับ มาแล้วนะ ได้มา อ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ นะฮะ ในส่วนตรงนี้เนาะ อัพดาวนะครับ อ่า หนึ่งดาวมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่า สองดาวนะครับ โอเค สามดาวนะ ก็ต้องใช้อีกสองตัวด้วยกันนะ ตอนนี้สองดาวเท่านั้นเนาะนะครับ ก็แน่นอนนะ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้นะ เออ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้ในส่วนของไอเทมอีกไหมนะ อ่า พอเราอัพมาถึง เอ่อ สองดาวแล้วเนาะ โอเคนะฮะ แล้วเราก็รับเนาะ อ่า เราได้มาอีกเท่าไหร่ อีกสิบเจ็ดอันนะ นะครับ แล้วเราก็มาตกกันต่อนะครับ ได้ไหม โอเคไม่ได้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอย่างที่ผมบอกนะ เราจะได้ หกพัน หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้นะ เราได้มาแค่สองดาวเท่านั้นนะครับ สองดาวเนี่ยนะ เอ่อ จะได้เท่าไหร่อ่ะนะฮะ เดี๋ยวกดเปิดก่อนนะ กดเปิดอันนี้ก่อนนะ อ่า เพิ่มมา ห้าสิบ ล้านใช่ไหม อ่า สิบล้านเนาะ เออเพิ่มห้าสิบล้านนะประมาณนี้เนาะเออก็อาจจะเกือบเกือบนะเกือบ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 เท่าไหร่อ่ะหกพันล้านนะอันนี้ก็คือห้าพันหกร้อยแล้วนะนะครับแค่สองดาวเท่านั้นนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเออเดี๋ยวมา เปิดกันใหม่นะเปิดกันใหม่นะครับในส่วนของปลาระดับตำนานนะปลาบินอิสระนั่นเองนะครับ โอเค มาต่อนะฮะอันนี้ก็คือผมนั่นแหละนะผมมาตีนะว่าจะไหวหรือเปล่านะ อันนี้ผมเอาตั้งโต๊ะมานะ สู้ไม่ได้อยู่ดีเนาะ เนี่ยครับเราก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะ โอเคแล้วก็ใส่ตั้งโต๊ะไปเหมือนเดิมนะ อ่าใส่ไปนะ ก็เกือบเกือบแหละนะผมว่านะเกือบเกือบหกพันล้านแหละนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเอ่อเอาสัตราเนาะ แล้วอันนี้ผมขอเลือกเป็นในส่วนของเจียงแซแล้วกันนะฮะ แล้วก็มาอัพเจียงแซซะหน่อยเนาะ นี่ผมชอบนี้มากเลยนะนี่นะอัพเลยนะครับ แล้วก็อัพอันนี้ลดนะ ลดทอน damage ไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ ได้ยี่สิบเก้าล้านนะฮะ เดี๋ยวมาอัพกันสักหน่อยนะครับ โอเค โอเคนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเล่นในส่วนของก้าวย่างมั่งคั่งกันนะครับ ตรงนี้เนาะ มีอยู่ สามสิบสาม อันเนาะ อืม เลยนะครับ ไปต่อ อ่า กดสองครับ ยี่สิบเก้าเนาะ แล้วก็สองครับ อืม ยี่สิบแปดนะ โอเค อ่า กดนะ ได้ประมาณนี้นะ <laughs> ได้ประมาณนี้ครับ ก็ เอ่อ สมบัติกิล โอเค อัพไปครับ เอ่อ ตอนนี้ก็นะ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ย สี่ เอ้ย ห้าพันหกร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ ตอนนี้ก็เรื่อยๆเนาะ อ่า เอาขุนศึกซะหน่อย โอเคครับ อ๋อ อันนี้ยังไม่เอาเลยเนาะ อ่า ตายกแผ่นดินนะ สองอัน โอเคนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยเนาะ มันสามารถปลุกพลังได้แหละนะฮะ แต่ยังไม่ปลุกนะ อ่า ผมอยากปลุกอันเนี้ยนะครับ อืม แต่เดี๋ยวให้ปลุกแล้วกันนะ รอให้มันสิบห้าทั้งหมดก่อนแล้วกันนะฮะ อืม แล้วค่อยปลุกทีละอันนะ อันแรกที่เราปลุกนะครับ ก็คือในส่วนของนี่เลยนะฮะ กระบี่คู่ฟ้าสร้างนะครับ อันนี้ก็จะให้เป็นห้า ห้าปลุกห้าก่อนเนาะนะฮะ ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาเป็นอันนี้นะครับ นี่นะครับ พัดขนนกนะ แล้วก็มาทวนนะครับ แล้วก็มาอันนี้ แล้วก็สุดท้ายคืออันนี้นะ ตายกแผ่นดินนะครับ ที่เราจะมาอัพกันนะ ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะ สำหรับการเล่นนะ ก็เรื่อยๆนะครับ ก็เราก็พัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะนะครับ อ่ารับรางวัลไปนะครับ อันนี้เราก็ อ่าเลือกอันนี้ไป ก็วันนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะ เราได้ปลาเอ่อปลาตำนานมาแค่สองดาวเนาะทั้งๆที่เราก็นะครับ กดแพ็คมานะ <laughs> กดแพ็คมาเกือบหมดแล้วนะเนี่ยนะฮะ โอ้โหนะ ดูท่านะ น่าจะใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับสำหรับการเอ่อเปิดปลาระดับตำนานเนี่ยนะครับ แล้วก็สำหรับปลาระดับตำนานเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราเปิดเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ เราก็สามารถที่จะเฉลี่ยได้เนาะแต่ถ้าหากผมต้องการเอา ห้าดาวทั้งสองตัวเนี่ยน่าจะหนักเหมือนกันเนาะนะครับ อืมน่าจะหนักเหมือนกันแหละนะครับ ในการที่เราจะมาเปิดเนี่ยนะฮะใช้เยอะใช้เยอะ <laughs> ใช้เยอะทีเดียวนะนะครับ ก็พยายามที่จะเออเขาเรียกอะไรอ่ะ พยายามที่จะใช้เอ่อใช้คูปองให้น้อยที่สุดนะครับ แต่ไงก็แล้วแต่นะ ก็เออนี่ไง ใส่ปลาตำนานในซีซั่นอันนี้ แล้วก็อัพโหปลาข้ามประตูมังกรหนึ่งครั้งก็ไม่ง่ายนะสำหรับในส่วนของผมเนี่ย เพราะว่าตอนนี้นะครับข้ามประตูมังกรเนี่ยนะขาดอีกหนึ่งเนาะแต่ว่าอีกหนึ่งเนี่ยนะฮะคือ มันต้องใช้อันนี้นะฮะเออลุงหนึ่งอันนะ ก็ไม่ก็รออยู่นะ ก็ยังไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะโอเค เดี๋ยวผมมาใส่ปลาประตูมังกรก่อนแล้วกันนะ ตัวที่ผมจะใส่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้แล้วกันนะ เปลี่ยนเป็น ไปตำนานก่อนเนาะนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ใส่นะลิงก์กับอันนี้เนาะเพิ่ม damage ไปนะฮะโอเค ตัวต่อไปก็อย่างเจียงเนาะนะฮะอ่า แล้วก็สุมาอี้นะครับ
เป็นเพียงเครื่องมือคนธรรมดาแต่เขียวแห่งความสิ้นหวังจะทำให้ทุกอย่างล่มสลาย และจะหลอมรวม ของตระกูลสุมา
โอเคลิงก์ไปนะ เพราะว่าผมมีมีความคิดนะว่าเออเราเนี่ยนะฮะจะ เอาเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมามาลิงก์นะกับในส่วนของ ของอะไรอ่ะ นาจานะ ตัวนาจาในตำนานนะครับสุมาอี้เนี่ยนะครับจะเอามาใส่ตัวนาจานะ เออนะครับ ก็ใส่ปลาตำนานเรียบร้อยอะไรหมดแล้วเนาะอันนี้สุ่มนิดนึงนะ โอ้ได้ลกชุนอีกแล้วนะ <laughs> อยากได้ตัวแบบแกนกลางบ้างนะ นี่ผมเก็บสะสมแล้วผมไม่ค่อยยิงแล้วนะ เก็บสะสมให้สามร้อยแล้วกันเนาะนะครับ รอดูอีกสองสามอาทิตย์เนาะนะครับ ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็ช่วยเขานะ นี่ครับได้แต่ S เนาะ คือระดับแบบแกนกลางเนี่ยไม่มาเลยเนาะ อันนี้ได้แดงมาสามเนาะ แต่ผมอยากได้ไข่มุกลุ้งเนาะ แต่ก็ไม่มาสักทีนะครับตรงนี้เนาะ อ่ะอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อนนะ โอเคนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนของตรงนี้เนาะ อืม มันจะมีพรชะตาใช่ป่ะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะหลอมเนาะนะฮะ จะให้ดูกันด้วยนะครับว่าหลอมเนี่ยมันใช้กันยังไงเนาะ ผมหาอะไรที่แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะหน่อย อ่าอันนี้นะฮะ ก็สำหรับในส่วนของกำหนดการหลอมนะครับ อันนี้ผมใช้อันนี้ใช่ป่ะ ผมก็จะเอาดับเทพนะ มันเลือกได้อันเดียวเท่านั้นเนาะ ผมจะเอาดับเทพใส่อันเนี้ย แล้วผมใช้อันเนี้ยหลอมเนาะ สมมติใช้ใช้เนี้ยหลอมเนี่ย เขาบอกว่า ในส่วนของอันนี้นะครับ หินหลอมล้ำค่าเนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็ทุกครั้งที่กำหนดหลอมจะหักหนึ่งอันเนาะ แล้วก็มีจะใช้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม status พื้นฐานนะครับ เราก็เลือกนะ ดับเทพเนาะ ดับเทพไปนะครับ ลองดูซิว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่เนาะ อ่ากำหนดการหลอมผมกำหนดหลอมเลยนะ อ่า อ๋อ มันจะได้ประมาณนี้เนาะ ได้น้อยเนาะ อ่าลองสีนั่นมั่ง อ่าหลอมไปนะ โอเค ได้ดับเทพมาเนาะ อ่าใส่ไปนะ โอเค อ๋อ มันประมาณนี้นะฮะ เราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสเนาะ ที่จะได้ค่า status ที่สูงขึ้นนะครับ อ่า มันก็เลือก status ให้เราได้นะ แต่น้อยมากไม่รู้นะ อย่างเช่นผมจะเลือกในส่วนของอะไรที่เพิ่มดีอะ อันนี้มันก็แดงหมดแล้วอะ มันแดง มันแดงหมดแล้วเนี่ย <laughs> ผมเลือกดับเทพเพราะอะไรนะ ดับเทพเนี่ยมันก็จะตีพวกเทพมารเนาะให้แรงขึ้นนะ แล้วก็เหมือนกับถ้าหากว่าเขาเรียกนะ มันก็จะมีกำหนดหลอมเนาะ มันก็จะมีในส่วนต้านเทพเนี่ยก็ลดเอ่อป้องกันเนาะ เหมือนกับเหมือนกับต้าน เหมือนกับลดลด damage อะลด damage ของพวกเทพอะเนาะ มันก็จะดีกว่านะครับ เอ่อ อันนี้ ผมเอาฮิตแล้วกันนะ อ่ากำหนดหลอมใช่ไหม แล้วผมก็ไปเลือกที่ฮิตอ่ะ ผมอยากได้อย่างอื่นอ่ะ ผมอยากได้ดับเทพตรงเนี้ยนะฮะ ผมก็กดหลอมไป ได้น้อยเห็นป่ะ เออ ได้น้อยมากนะครับ ผมก็ยกเลิกไปนะ ยกเลิกก็เสร็จเลยนะ อันนี้ผมลองอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่าทุกครั้งที่กำหนดหลอมจะหักให้หนึ่งอันนะ ในโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม status พื้นฐานการันตีหลอมได้ status แดงหรือสูงกว่านะ เนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าอันเนี้ยใช้เปลืองนะ เอาแรกผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับ เหมือนกับใช้นี้ปุ๊บนะ มันก็จะตันได้นะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะ ในการที่เราจะมาเลือกนะ แต่เนี่ยมันสามารถอะไรครับ มันสามารถที่จะเอาไม่เอาก็ได้นะ แต่ละอันนะ แล้วแต่ละอันเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เอ่อ หก สิบหก เนาะ อืม สิบหก อันนะครับ สิบหก อันเนี่ย กว่าที่เราจะได้ status ที่เราต้องการนี่นะครับ บอกได้เลย <laughs> ว่าใช้แบบโคตรเยอะนะ <laughs> ใช้เยอะจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าหากว่าอย่างเช่นผมเนี่ย เอาแค่นี้พอละนะครับ ก็จบนะ แต่ว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม status เพิ่มเนี่ย เราใช้ในส่วนของหินแดง หิน หิน หินนี้ดีกว่าเนาะนะครับ ผมใช้ดับเทพเนาะ อ่า ดับเทพ ผมกดหนึ่งที่ เอ่อ ได้อะไรอ่ะ โอ้ ดับเทพสูงสุด โอเคเลยนะครับ อันนี้ใช้ได้นะ แต่ผม อ่า ยืนยันนะฮะ รับมานะ เห็นป่ะ เออ เนี่ยดับเทพมานะครับ ก็ทำให้เราตีแรงขึ้นถูกป่ะ เออ เห็นไหมครับ แต่ว่ามันยังไม่สูงสุดอะ เห็นไหม ผมไม่รู้นะว่าเรา เอ่อ จะหลอมเรื่อยๆ หรือยังไงมันจะขึ้น ผมว่ามันหลอมเรื่อยๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะเพิ่มในการเปอร์เซ็นต์ในการที่มันสุดได้นะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงเนาะ อันนี้แค่ลอง ลองใช้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ แต่ผมจะหยุดแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ดองไว้ก่อนนะครับ อ่า นะครับ ก็ผมคิดว่านะ เรากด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 ไปเรื่อยๆนะ จนหลอดเนี่ยมันเต็มนะครับ แต่ แล้วก็มันก็จะได้ค่า status เยอะนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ โอเค ก็เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ ผมอาจจะไปรีแหละนะครับ อะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ย น้อยๆอย่างเงี้ยนะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยแหละครับ ในส่วนตรงนี้ให้มันขีดสุดไปเลยนะ อ่า นะครับ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็เราเปิดในส่วนของปลาบินอิสระนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วตำนานเรียบร้อยแล้วนะ ได้สองดาวนะ แต่ว่าก็จะ เอ่อ เขาเรียกเปิดเรื่อยๆนะ ในส่วนตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับ ก็จะมาพัฒนาตัวละครเรื่อยๆแบบนี้นะ แล้ววันนี้เราก็มาทำในส่วนของพรชะตาในเรื่องของการหลอมให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะว่า เออ ไอส่วนของ เอ่อ ไอเทมนะ หินหลอมสีแดง หินหลอมสีเขียวเนี่ย มันใช้ยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่า เอ่อ ได้ความรู้นิดหน่อยนะ นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ว่าจะใช้อันนี้แบบไหนนะ แต่ว่าผมคิดว่าอันนี้ผมพอละนะฮะ ก็เอ่อเดี๋ยวเสริมนิดหน่อยนะฮะ เสริมให้พวกสีแดงนะครับ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะ ก็พัฒนาขยับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้ค่าพลังมาเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราได้ในส่วนของปลาในระดับตำนานเนี่ยสี่ดาวนะ ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะทีเดียวนะครับสำหรับปลานะ อ่า นะครับ ครับ สมุดตกปลานะครับ แล้วเราก็นี่นะ อ่า อันนี้นะครับ ก็สามดาวนะครับ ก็น่าจะได้ค่าพลังเยอะมากทีเดียวนะ อ่า นะฮะ นี่ฮะ ถัดไปต้องสิบห้าเนี่ยนะครับ สิบห้าแล้วเพิ่มทีละห้านะครับ ก็เยอะมากๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นระดับที่ก้าวกระโดดทีเดียวนะ สามสี่ห้านี่นะครับ นี่เพิ่มทีละห้าเลยนะ อืม อันนี้เพิ่มหกเลยนะ อ่า สามดาวนี่คือน่าจะได้เป็นเขาเรียกนะ เกือบร้อยล้านได้มั้งวันเจ็ดสิบล้านได้นะนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็ถ้าหากว่าทำห้าดาวหรือสี่ดาวนะ ก็ผมคิดว่าเกือบเกือบ หกพัน ล้านแหละนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็ขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มในส่วนของนี่ด้วยนะ อย่างเจียงนะฮะ ตรงนี้นะให้ได้ห้า ห้ายานนะครับ แล้วก็เอ่อในส่วนของนี่ด้วยนะ แสงแห่งเทพนะ อืม เดี๋ยวก่อนไปนะ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ สุ่มกันดีไหม ยังดีกว่านะ เดี๋ยวมาทำวันพรุ่งนี้กันดีกว่านะ สำหรับสองอันนี้นะครับ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ